สวัสดีครับเนี่ยนะช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ก็สวัสดีปีใหม่สำหรับแฟน Vanguard นะครับก็นี่จะเป็นคลิปแรกของแวนการ์ดในปีนะฮะก็ มาถึงก็สรรพสัตว์เลยนะครับ น้องเกรทเนนั่นเองก็จะเป็นแวนตัวใหม่ก็จริงๆบอกว่าสายใหม่ก็ถูกแหละ แต่ว่า ของหลักๆของมันมาจากเบลลี่ค่อนข้างเยอะนะครับ กับโพลาริสเนาะเป็น limit break ป่ะ ตัว limit break 4เก่านู้นเลยป่ะ โคตรเก่านะฮะก็มา กลับมาเกิดใหม่ในภาคนี้ซึ่งคุณพ่อไม่ได้เล่นตัว limit break 4ในแวนซีโร่ก็ไม่ได้เล่น เพราะฉะนั้นคุณพ่อไม่มีความรู้เกี่ยวกับตัวเก่าเลยว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่า ตัวเนี้ย skill ของมันก็คือมันจะ buff rear หนึ่งตัวให้พลังเยอะๆไปเลย ให้พลังเกิน 50,000ให้ได้ถึง 70,000คือดีสุดนั่นเองนะฮะก็ rear ตัวนั้นถึง 50,000 van ตี blast หนึ่งลุก rear แต่ถ้าถึง 70,000ลุก rear ลุก van ด้วยก็ ทุกอย่างเพื่อ rear หนึ่งตัวนั่นเองนะฮะ ก็มาดูกันดีกว่านะครับ ที่บอกโครงมันจะเป็นกึ่งๆ ระหว่างเบลลี่ กึ่งๆกับ ของมันเองนิดหน่อยเนาะ อ่ะ ตัวเริ่มนะครับก็ไม่ได้ fix นะฮะใช้เป็นไข่กระไดนี่เป็น foil full art ก็เน้นหรูไว้ก่อนนะ ถึงแม้ว่าจะหรูนิดเดียวก็ตามนะฮะ แล้วก็ตัวยืน van หลักของเรานั่นเอง ถ้ายืนตัวอื่นใน deck นี้ค่อนข้างจะเจ๊งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะยืนได้แค่ ตัวนี้ตัวเดียวที่ดีที่สุดนะฮะ ก็จะเป็นมันชื่อเต็มๆว่าอะไร หมีนักสู้ สนับมือคู่โพลาริส 12,000 มี Accel นะฮะ auto Vanguard once per turn เมื่อ จบการต่อสู้โจมตี counter blast หนึ่งเลือก rear guard หนึ่งตัว บวกพลังให้ unit นั้นจะบวกพลังตามพลังของ unit นี้จนจบ turn จากนั้น ถ้า unit นั้นพลังเกิน 50,000หรือสูงกว่าลุก unit นั้น แต่ถ้าพลังถึง 70,000หรือสูงกว่า ลุก van แล้ว van บวกอีก15,000ด้วย ลุกตัวนั้นแล้วลุก van แล้วก็ van บวก15,000ด้วย ก็ เก่ง จริงๆเก่งเพราะว่า มัน buff ให้ถึง rear มันถึงประมาณสัก 50,000 60,000 60,000ก็ได้ 60,000ก็ยังดีหรือประมาณ58,000อะไรพวกเนี้ย 60,000 58,000แล้วก็เอาไปอีก10เอาไปอีก12,000จาก van ก็คีพลัง van ก็ได้ แล้วก็ ให้ van พลังมันเบิ่มไปเลย แล้วก็เอา van จิ้มให้ rear ตัวนั้น van มันแบกอยู่ที่เท่าไหร่22 rear ตัวนั้นอยู่ที่50,000 van เป็น22ก็70,000ลุก van ลุก rear แล้ว van บวกอีก15,000ตีอีกรอบนึงไม่ลบ drive นั่นเองนะฮะ ก็ เก่ง ยังไงก็เก่งอยู่ดี เพราะฉะนั้นตัวที่ทำให้ rear guard ของ deck เนี้ย จะมีอยู่สองประเภทก็คือหนึ่งก็คือ rear ที่ เพิ่มพลังให้ตัวมันเองได้ กับ rear ที่เพิ่มพลังให้เพื่อนได้นั่นเอง ซึ่งภาค V เนี่ยมันดีตรงที่มันมี rear หลายตัวในชุดเบลลี่ที่มันบอกว่าเพิ่มพลังให้เพื่อน10,000นั่นเองแบบเพิ่มไปเลย10,000ถ้าเป็นภาคเก่าภาค G นนมันต้องเพิ่ม4,000 5,000นะแต่ว่านี่เพิ่มไปเลย10,000จบๆนะฮะ ซึ่งตัวที่จะยืน rear เก่งมากๆก็คือเจ้านี่หนึ่งตัวนะครับ เสือไม่ใช่เสือสิ หมา ไม้บรรทัดสามมิตินะ Amber Triangle นะครับ 12,000 มี Accel Continue Vanguard rear guard ใน turn เล่า ถ้ามันไม่มี rear guard ในแถวนั้นกับมันมันจะบวกหมื่นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะดีก็ต่อเมื่อมันอยู่ในช่อง Accel ก็ไม่ต้องให้ตูดก็บวกหมื่นไปเลย ซึ่ง deck นี้อย่างที่บอกลืมบอกว่า deck เนี้ยให้ดีก็คือเล่น Accel 1 ไปเลยนั่นเองนะฮะ อีก skill หนึ่ง Auto van rear เมื่อมันโจมตีฮิต เมื่อนี้โจมตีฮิตถูกแล้วนี่หว่า <laughs> rear หนึ่งตัวบวกหมื่นเพราะฉะนั้นมันไม่ได้บอกว่า rear ใบอื่น ถ้ามันอยู่ช่อง rear มันตี hit มันก็จิ้มตัวมันเองบวกหมื่นได้ และไม่ตายด้วย เก่ง โคตรง่ายและเก่งนะฮะ เป็นตัวที่เอามายืนเรียงโง่ๆยืน Accel 1อย่างเงี้ย มันก็เท่าไหร่ละตัวมันเองไม่มีตูดเป็น32 32ตีฮิตเป็น42แล้วอะไม่ต้องให้เพื่อนมา buff ก็42แล้ว โคตรง่ายและเก่งนั่นเองนะฮะ ใส่ไว้เต็ม4เลยนะ เป็นตัวตีหลักของเรา อันนี้เป็นทางเลือก2แบบนะครับ คุณพ่อใส่เป็นเสือดำ มันชื่อผู้แสวงหาทรงกลมสมบูรณ์ Floor Panther Active van rear once per turn soul blast 1เลือก rear 1ตัวบวกพลัง 10,000นะครับ แล้วก็จบ turn ตาย แล้วว่าถ้ามันอยู่ช่อง van ได้จั่วคืน1ด้วย skill หนึ่งเมื่ออยู่นี้ถูก retire ช่อง rear จากความสามารถหรือค่า cost ถ้า Vanguard เป็นเบลลี่ เอามันจะ soul ก็ skill ล่างไม่ได้ใช้ ใช้แค่เอาลงมาเป็น active soul blast 1จิ้ม rear 1ตัวบวกหมื่นได้ทุก turn หลายคนอาจจะบอกว่าทำไมใส่ตัวนี้ใช่ คุณพ่อบอกว่าแล้วมันเป็นสล็อตฟรีเพราะฉะนั้น มันสามารถที่จะใส่เป็น แฮมดงได้นะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแฮมดงได้ ข้อเสียของแฮมดงมีอยู่อย่างเดียว คือใช้ counter blast Deck นี้มีหงาย dam ไหม มีคุณพ่อแต่ตัวหงาย dam มา แต่มันยาก มันไม่ได้หงาย dam ง่ายเหมือน deck ธรรมดานะ เพราะฉะนั้น ถึงจะมีหงาย dam ก็ตาม แต่ว่า deck มันใช้ dam จากโพลาริสทุก turn อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณพ่อคิดว่าแฮมดงมันดี มันบวกพลังให้ตัวเองด้วย มันบวกพลังให้ตัวที่อื่นช่อง Accel ด้วย แล้วก็ได้จั่วด้วยถ้ามี2 Accel แต่ใช้1 Counter Blast ซึ่ง deck เนี้ย Counter Blast มันค่อนข้างจะงก ไม่อยากใช้เยอะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจิ้มเพื่อนหนึ่งตัวก็จริง แต่ว่ามันใช้แค่ soul blast ก็ถ้าคิดว่าโอ้ย counter blast ผมลองเล่น deck นี้แล้ว ผมเล่นแล้วหงาย dam ง่าย counter blast สบาย ผมเปลี่ยนใส่แฮมดงได้เลย แต่ถ้าคิดว่าเล่นแล้ว blast ไม่น่าพอ หรือว่างก blast เหมือนคุณพ่อ กลัวกักเกตอะไรพวกนี้ก็ใส่เป็นเสือดำแทนนะครับ ใส่แทนกันได้สองตัวนี้เลย เกรด3ใส่ไว้10ใบนะครับ เกรด2ใบแรกก็จะเป็นตัว buff พลังให้เพื่อนจากของเบลลี่เหมือนกัน ก็จะเป็น ชื่ออะไร เมชาดฟอนฟอสซ่า 9,000 shield 5นะครับ auto van rear เมื่อ ลงสนาม counter blast 1เปิด deck 2ใบ1ใบลง rear 1ใบลง drop นะครับ อีก skill หนึ่ง auto rear once per turn นะครับ เมื่อมันโจมตีเลือก rear guard 1ตัว ถ้า Vanguard เราเป็นเกรด3ขึ้นไป soul blast 1จิ้ม rear 1ตัวบวก10,000จบ turn ตาย เพราะฉะนั้นไอเนี่ย จะเป็นไอหนึ่งคนที่ buff พลังให้เพื่อนได้นั่นเองนะครับ ที่เหลือสองใบคุณพ่อไม่รู้ใส่อะไรคุณพ่อเลยใส่ตัวที่เพิ่มพลังให้ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็จะใส่เป็น Geograph Giant ก็ ง่ายดี 17 อยู่ช่อง Accel อยู่ช่อง Accel 1 เป็น 27 27 โดน buff อีกนิดหน่อยก็ถึง 50,000 60,000 70,000 ได้ เพราะฉะนั้น ยากมันจะยากกว่าไอเสือเกตไอหมาเกรด3ก็จริง แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไม่มีนั่นเองนะฮะ แถมมันยังยืน 17 นอก turn ได้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ อีกใบหนึ่งคุณพ่อใส่เป็นนก มันเลยคุณพ่อเลยห่วงบาสเพราะว่าคุณพ่อใส่เป็นนก เพราะว่านกมัน ข้อแรกคือมัน auto van rear เมื่อลง rear หรือ van blast 1เอา top deck ลง drop ถ้าเป็น normal call ลง rear ถ้าเป็น trigger ตัวมันบวก15,000หมายความว่านกมันอยู่บนช่อง Accel เป็น 19 โม่ใน trigger 19 เป็น 29 34 34 buff ให้มันอีกนิดนึง มันก็ ทะลุ50,000 70,000ได้ เพราะฉะนั้น โอเค turn นี้ใช้ประมาณ2 blast กับ soul อะไรพวกนี้ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นั่นเองนะครับ ใส่ไว้4ใบเพราะว่า ใส่เยอะเพราะว่ามัน buff พลังง่ายกว่า หมี ก็เลยใส่ไว้เยอะขึ้นมาหน่อยนั่นเอง แล้วก็เกรดหนึ่งใบแรกคุณพ่อใช้เป็นไอ้นี่มันให้ง่าย ใส่เป็นนักวิจัยประวัติศาสตร์บุนแบ็ก auto van เมื่อลงช่อง van นะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบ skill หนึ่ง auto rear เมื่อจบการต่อสู้อยู่ใน boost retire ตัวมันและจิ้ม rear หนึ่งตัวบวก10,000ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ buff พลังให้เพื่อนง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย ก็แค่ sac ตัวเอง sacrifice ตัวเองง่ายๆเนาะ Deck นี้ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้า โพลาริสไม่ขึ้นค่อนข้างจะเล่นยาก เพราะฉะนั้นเลยใส่เป็นเปิดหา3เต็ม4นะครับ เพื่อมาหาหมีไม่ใช่มาหาหมา แล้วก็ที่สุดท้ายเป็นสล็อตฟรีเหมือนกัน คุณพ่อใส่เป็นลิมเมอร์ ลิมเมอร์นี้อยู่ในชุด My Turn ก็จะเป็น promo นะครับ ก็ลงช่อง ลงสนาม ลงช่อง rear ถ้า Vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่าโม top ถ้าเป็น normal soul charge 1ถ้าเป็น trigger ได้หงาย dam 1ก็จะเป็นตัวช่วยหงาย dam soul charge ให้เรา1ตัว ซึ่งถ้าไม่มีหรือคิดว่า มา ไหนๆก็ยากแล้ว ก็อาจจะใส่เป็น ตุ่นปักเป็ดแทนก็ได้ ก็ใส่ตุ่นปักเป็ดในชุดใหม่ไปแทน4ใบได้เลยนะครับ ก็ แทนกันไม่เป็นไรนั่นเองนะ ก็ตุ่นปักเป็ดก็จะมี skill เมื่อถูกโม่ soul blast 1ยก แล้วก็อีก skill หนึ่งเมื่อ rear เราตะเมื่อมันอยู่ช่อง rear แล้วก็ rear ใบอื่นตาย จากค่า cost soul blast 1 retire ตัวมันแล้วก็จั่วคืนหนึ่งใบก็ same same ไม่ได้แย่นะฮะ trigger คราวนี้คุณพ่อเปลี่ยนเป็นใส่คีครบ เพราะฉะนั้นก็จะใส่เป็น heal 4อย่างที่บอก heal นี้จะใส่เป็น heal นี้33หรือเอ้ย31หรือ22ก็ได้ หรือจะใส่นี้ใหม่4ก็เลยไปเลยก็ได้นะครับ ใส่ draw PG เต็มแล้วก็ใส่เป็นคี7นะฮะ เอ้ยคี8เพราะว่า deck นี้เท่าที่ลองเล่นเอาแรกคุณพ่อใส่ front แล้วเล่นไปเล่นมา มันมีการ buff ให้ rear เยอะ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่ามันจะมีแค่ wave สุดท้ายมันจะเหลือแค่ van กับ rear แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องใส่ front แล้ว มันแค่ใส่คีเข้าที่ G van ก็คีพลัง rear ตัวที่ลุกมา หรือถ้า van ลุกมาตีอีกรอบหนึ่งแล้วมันตีแรงก็ตีออก22 23 32อะไรพวกนี้ก็คีพลัง van ไปเลยก็ได้ ก็เลยใส่เป็นคี8ไปเลยนั่นเองนะฮะ โอเค มา วิธีเล่น deck นี้ก็อันจริงๆคล้ายๆเบลลี่ ค่อนข้างคล้ายเบลลี่นะ แต่ว่า ไม่เหมือนซะทีเดียว Perfect Light มีไหมอันจริงๆลงเป็น เบอร์53หรือจะลงเป็นลิมไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ก็ลงมาได้เปลี่ยนมือ ซึ่งพ่อคิดว่าเก็บไอ้นี่ไว้ ถ้าเลือกได้ก็ลงเป็นเปิด5 หา3ไป หาของหาโพลาริสขึ้นมือไป ขึ้น2ก็ขึ้นได้2ตัวนี้เลย เสีย1บาทเพื่อที่จะเล่นได้ทั้ง2ตัวก็จะ ตัวนี้การันตีว่าได้ rear 1ตัวฟรีๆแน่นอน ตัวนี้ไม่การันตีจะได้ rear หรือจะได้พลังนั่นเองนะครับ ก็ blast 1เปิด top 2ใบ1ใบ call 1ใบลง drop แล้วก็ขึ้น3เป็นโพลาริส คุณพ่อหยิบผิดนะ คุณพ่อหยิบเป็น Accel 2 มา ซึ่งจริงๆใช้เป็น Accel 1 นะฮะ แทนไปก่อน ก็อย่างที่บอกว่า buff พลังของมันง่ายๆของมันก็คือถ้ามือเราดีก็คือมีไอ้นี่อยู่บนจอ Accel บวกหมื่นจากตัวมันเองแล้วก็บวกหมื่นจาก Accel 1 ไม่ได้จั่วนะอย่าลืมว่า ไม่ได้จั่วนะ ก็จะต้องจ่าย1 counter blast ก็ต้องเก็บ1 counter blast ของเจ้านี่ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็จะมีอ่ะหมาคุณพ่อแนะนำว่าคู่กับลิมเมอร์ ลิมเมอร์ตัวนี้นะ ก็จะเป็น ตัวนี้จะออกที่30,000 20,000 32,000 42,000 52,000 60,000โอเค ก็จะได้ประมาณ60,000เพราะฉะนั้น ถ้าไม่หวัง trigger คุณก็หาอีกหนึ่งละอีกหนึ่งข้างที่จะให้พลังมันก็จะมี ง่ายๆก็จะมีเจ้านี่ หรือแฮมดง ถ้ามีแฮมดงก็แฮมดง ก็ค่าเท่ากัน นี้ก็ลงมาก็ soul blast 1อ่ะ soul พอ จิ้มหนึ่งจิ้มหนึ่งตัวบวกหมื่นจิ้มตัวนี้จบ turn ตายนะครับ แล้วก็ battle ครับ อันนี้อาจจะเก็บไว้รอ trigger ก็ได้ ตัวนี้ตีตัวนี้ตีให้นี่แรงมากๆ เพื่อที่มันจะได้ฮิตเพราะฉะนั้นเอาข้างนี้ตีก่อน ตัวนี้ตี skill soul blast 1ครับ จิ้มหนึ่งตัวบวกหมื่นจบ turn ตาย จิ้มตัวนี้ ตัวนี้จะ buff ไป หนึ่งรอบจาก Accel จากตัวมันเอง จากเสือ แล้วก็จากหมา 40,000ตอนนี้อยู่ที่42,000ตีเสร็จไอ้นี่ตาย จิ้มตัวนี้บวกอีกหมื่น52,000 52,000 hit skill มันแทบจะฮิตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น62,000แล้ว62,000 van ตีเลย skill ไม่อ่ะ trigger ลง van หมดเลยก็ได้ อาจจะคีพลัง van หรือคี van พลังข้าง van ตีเสร็จ counter blast หนึ่งจิ้มไอ้นี่อีกทีหนึ่ง van ให้พลังไป12,000ตอนนี้มันเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตอนนี้มัน70,000แล้ว เพราะฉะนั้นมันลุกอยู่แล้ว ลุกปุ๊บ van ลุกด้วยเพราะว่าเกิน70,000แล้ว van บวกอีก15,000อาจจะเอาข้างนี้มารับ trigger หรือข้างนี้ตีไปเลยก็ได้ตั้งแต่ต้นเกมเพื่อที่จะมาเหลือสองข้างเราจะได้เล่นง่าย แล้วก็เอา van ตีอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะออกคลิมาลงพลังข้างนี้แล้วก็ไอ้นี่ข้างสองข้างนี้ก็แทบจะการันตี PG สามใบ ถ้าแบบเขาไม่ปล่อยนะ เพราะว่าการ์ดไม่อยู่อยู่แล้วปะหรืออาจจะต้องให้ heal ไอ้ให้ไอ heal เกรดสามเพื่อที่จะไอ้นี่ แต่ว่าไอ้นี้รู้สึกว่าจะไม่ต้องขอปะอ๋อคู่แข่งเป็นเกรดสามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฮิวก็ไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้น สบาย ก็แทบจะการันตีว่า PG สองข้าง แต่ว่าข้อเสียคือจบ turn ตาย แล้วก็ soul ก็จะเหลือประมาณนี้ ถ้ามันจะเล่นได้ก็คือเรา ride ใหม่ turn หน้า เราก็จะมี soul สองใบเพื่อที่จะกดสองข้าง พอดี แล้วก็จะเป็นข้างบนอาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นนก หรืออาจจะเป็นโคอาไอแพนด้ามาแทน ถ้าหมาไม่ขึ้น ก็จะเป็นสองตัวนี้ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการ buff หรืออาจจะต้องแบบคีพลัง van หรืออาจจะแค่ buff พลังให้ไปถึง50,000อะไรพวกนี้แล้วอาจจะพวกนี้อาจจะเป็นพวกลิมเมอร์มาลงมาช่วย soul charge หรือหงาย dam ให้เราได้ ก็นั่นเอง ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเยอะเล่นกันอยู่แค่นี้นั่นเองนะฮะ ลูกเล่นมันค่อนข้างจะไม่ยาก แต่ว่าเน้นการซับ buff พลังให้เพื่อนไปเรื่อยๆเนาะก็สนุกไหมมันก็สนุกดีนะ เล่นง่ายด้วย แต่ว่าอาจจะต้องมีการคำนวณอยู่นิดนึงว่า เอ้ย ดอกนี้เราต้องให้คีเอ้ยเราต้องให้พลังเท่าไหร่ เราจะลงตัวนี้อีกดีไหม หรือว่าแค่นี้ก็พอแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าหมามันอาจจะต้องแบบตีเลนสุดท้ายก่อนที่ van ตี เพราะว่าถ้าเรามีไอตัวหมา buff พลังกับไอริมเมอร์เกรดหนึ่งที่ retire ตัวเองอะ่ะ มันก็ทำให้ไอตัวที่อยู่บนช่อง Accel มันจะแรงมากๆ ก็อย่างที่บอกนะไอถ้าเป็นหมา ไอบรรทัดสามเหลี่ยมอะมันแทบจะการันตีว่าฮิตเพราะว่ามันคีเดียวไงเขาไม่ได้ขึ้นเส้นห้าเขาก็ปล่อยอยู่แล้วว่าคีเดียวเขาต้องมากัน van สองคีที่จะออกเผื่อจะออก trigger อีกหรือต้องรอเก็บ PG เพื่อที่จะไอ้นี่ลุกขึ้นมาแล้วเผื่อแบกคลิอีกก็ ก็นั่นแหละนะฮะก็เป็นหนึ่ง deck ที่พ่อคิดว่า ง่ายดีเนาะแต่ว่าข้อเสียของมันเลยคือของ จริงๆอ่ะของหลักๆมันอาจจะอยู่ในชุดเบลลี่เยอะอาจจะต้องไปหาพวก promo อย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นพวกอย่างที่บอกนะตุนปักเป็ดที่อยู่ในชุดมันก็ได้นั่นเองเนาะก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะครับก็อาจจะมีแฮมด้งที่หายากนิดนึงเนาะ เพราะอยู่ชุดแรกๆเลยนั่นเองนะฮะกับไอ้แพนด้าที่อยู่ชุดแรกเหมือนกัน เนาะก็ มีแค่ประมาณนี้ที่หายากที่เหลือก็ใช้ของใหม่ล้วนไปได้เลยเนาะ โอเควันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ